คุณเคยเผชิญกับการคุกคามทางเพศในที่ทำงานไหม
เราจะให้ท่านเนี่ยรับตำแหน่งหัวหน้าทีมครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นท่านประธาน
งั้นก็ดี ฉันต้องเห็นกับตาของฉันเอง ว่าผู้จัดการบอสทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ครับ
ใส่กระโปรงสั้นมาทุกวันเลยนะ อ่อยฉันนะ โปรเจกต์นี้ทำถึงไหนละ ขอดูหน่อยสิ
<coughs> ผู้จัดการคะ
คุณเป็นใครเนี่ย
เซ็นให้ฉันหน่อยสิคะ
อ๋อหัวหน้าทีมคนใหม่เหรอ ผมจะบอกอะไรให้นะถ้าอยากทำงานกับผมแบบมีความสุขแล้วก็ อะไรที่ไม่ควรยุ่งก็ไม่ต้องเสอะมายุ่ง ขอบคุณท่านประธานโอโซนมากนะครับที่ไว้วางใจร่วมงานกับบริษัทเรา ไข่มุกรินไว้ท่านประธานสักแก้วสิเรากินเพื่อนด้วย
ผู้จัดการบอสคะไข่มุกป่วยอยู่นะคะคงจะดื่มไม่ไหว
ไม่สบายครับ ไม่สบายตรงไหนครับ ทำไมซุ่มซ่ามขนาดนี้เสื้อฉันเปื้อนหมดแล้วขนาดเรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้เลยไอ้พวกงานสำคัญจะให้รับผิดชอบได้ไง
ผู้จัดการคะจะโทษไข่มุกอย่างเดียวไม่ได้นะคะไข่มุกไปเดี๋ยวฉันพาไปเข้าห้องน้ำ
อุบัติเหตุครับ ไปส่งผมบ้านหน่อยดิ แล้วก็ซักเสื้อผ้าตัวนี้ให้สะอาดด้วย เรื่องวันนี้ผมจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกัน
เออคือว่า ฉันต้องรีบกลับบ้านนะคะ
รีบเหรอ โบนัสสิ้นปีเนี่ย ไม่อยากได้ใช่ไหม
เฮ้ยดูดิไข่มุกเกาไม่หยุดเลยอะหรือว่าไข่มุกเป็นโรคอะไรวะ
เออวันนั้นเห็นออกไปกับผู้จัดการอ่ะ
จริงเหรอ
จริงดิ
ไข่มุกไปคุยกับฉันที่โต๊ะหน่อยสิ
ค่ะ
ผู้จัดการบอสเขารังแกคุณอีกแล้วเหรอ
คือ ตอนที่ฉันไปบ้านผู้จัดการบอสตอนนั้นนะคะ
ซักผ้าให้ผมหน่อยสิ
แต่ คุณบอสคะ คือตอนนี้มันดึกแล้วค่ะ
นี่กล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ อยากโดนไล่ออกไง ฮะ
ผู้จัดการบอสเขาเอากางเกงในแล้วก็ถุงเท้า ไว้รวมกัน แล้วเขาบอกให้ฉันซักผ้าให้เขา
ซักเสร็จหรือยังไง
คุณจะทำอะไรอ่ะ แต่หลังจากที่ฉันสัมผัสเสื้อผ้าของเขา อยู่ๆแขนฉันก็มีตุ่มขึ้นแดงมากเลยค่ะ พอยิ่งเกาก็ยิ่งเจ็บยิ่งคัน
แสดงว่าผู้จัดการบอสเป็นโรคผิวหนัง แล้วคุณติดเชื้อราจากเสื้อผ้าของเขา
ค่ะ ขอบคุณหัวหน้ามากเลยนะคะที่เข้าใจฉันค่ะ
ถ้าครั้งหน้าเจอผู้จัดการบอสอีก ถ้าเขาขออะไรแบบไม่สมเหตุสมผล ให้เรียนรู้ที่จะปฏิเสธนะ
คือฉันก็เคยคิดเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าผู้จัดการบอสเขาชอบเอารองประธานมาขู่ตลอดเลยกว่าฉันจะเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะฉันเองก็ไม่อยากเสียโอกาสนั้นไปด้วยอะแต่ว่าหัวหน้าคะไม่ใช่ฉันเป็นพนักงานผู้หญิงคนเดียวนะคะที่ผู้จัดการบอสเขาลวนลามอะ
ฉันเข้าใจแล้ว คุณไปทำงานต่อเถอะ
ค่ะ
คุณเลขา ฉันมีอะไรให้คุณช่วย นี่คือรายงานทั้งหมดของฉันค่ะ และยังมีเนื้อหาเพิ่มเติมอีกนะคะ
เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย
มีการล่วงละเมิดพนักงานหญิง จนถึงขั้นบีบบังคับให้พวกเธอลาออก ใช่ไหมคะ จริงหรือไม่จริง คุณรู้อยู่แก่ใจ
คุณนุชผมรู้นะว่าเราสองคนไม่ค่อยถูกชะตากันแต่คุณไม่ควรสร้างภาพ AI มาใส่ร้ายผมแบบนี้นะครับ
ไม่เป็นไรบอส คุณนุชครับ คุณเองก็เป็นแค่ หัวหน้าทีมเล็กๆนี่ครับกล้าทำขนาดนี้เลยอ่ะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ย จะไม่อยากทำงานในวงการนี้ต่อแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะหัวหน้าเขาไม่ได้พูดมั่วแต่ผู้จัดการบอสเขาจริงๆแล้ว
ฉันทำไม เธอเองก็ไม่เคยปฏิเสธฉันเหมือนกันนะไข่มุก
คึกคืนจังเลยนะครับ
เอ้าคุณกัน มาได้ไงครับเนี่ยแหมจะมาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ
ใช่ครับ
คนนี้เป็นเลขาท่านประธาน
สวัสดีครับ
ท่านประธานครับ เอกสารครับ
ท่านประธานเหรอครับ อ๋อ ท่านประธานที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหมครับ คุณว่าราศีได้เลย
ท่านประธานครับ ขอโทษจริงๆนะครับมันเป็นความผิดผมเองที่มองข้ามคนสำคัญไปคือผม
คนพวกนี้ถูกคุกคามโดยคุณ จดหมายรายงานจากพนักงานหญิง ทั้งหมดคือหลักฐาน
ผมว่าอย่าไปถือสาเขาเลยนะครับท่านประธาน
ไม่ต้องห่วงคุณก็โดนเหมือนกันใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อปกป้องพนักงานฉันอยากจะรู้จริงๆในอนาคตใครกันแน่ที่จะไม่ได้ทำงานในวงการนี้
คือ
ไข่มุก ถ้าครั้งหน้าเธอโดนลวนลามอีกไม่ต้องกลัวนะเราต้องการที่จะปฏิเสธ และขอความช่วยเหลือ เราต้องปกป้องสิทธิ์และผลประโยชน์ของตัวเองนะ ค่ะ